สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เจ้าบ่าวแต่งซ้อนเล่านาทีเดินเข้าไปในงานกรณีคลิปดังทั่วโลกโซเชียลภรรยาพร้อมแม่สามีหอบทะเบียนสมรสไปโชว์กลางงานแต่งของ10ตำรวจที่แอบไปแต่งงานซ้อนกับสาวและมีคลิปแม่สามีปรีเข้าตบหัวลูกชายระหว่างกำลังรับพรจากพระจนได้ฉายาแม่สามีแห่งชาติแม่ยาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าขณะที่ตนและลูกสะใภ้พร้อมกับหลานสาวเดินทางออกจากบ้านเพื่อจะไปบ้านที่จัดงานแต่งงานในใจได้แต่คิดและภาวนาว่าขออย่าให้เจ้าบ่าวในงานเป็นลูกชายของตนเพราะลูกชายไม่เคยแสดงปฏิกิริยาหรือมาบอกกล่าวใดๆว่าจะไปทำเรื่องแบบนี้รู้ว่าลูกชายไปติดพันผู้หญิงแต่ไม่คิดว่าจะถึงขนาดไปจัดพิธีแต่งงานกันไม่ได้คิดวางแผนก่อนว่าหากเป็นลูกชายตนจริงจะเข้าตบตีแต่พอไปถึงงานพอเห็นว่าเจ้าบ่าวเป็นลูกชายของตนรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงบุกเข้าไปในบ้านยอมรับว่าตอนนั้นขาดสติมากด้วยความโมโหลูกชายว่าทำไมไม่เชื่อในสิ่งที่อบรมสั่งสอนเพราะจะสั่งสอนลูกตลอดทั้งเรื่องศีลธรรมคุณธรรมและความถูกต้องต่างๆและลูกชายเป็นข้าราชการตำรวจต้องยึดมั่นต้องเป็นตำรวจน้ำดีให้ประชาชนซึ่งตนได้เฝ้าสั่งสอนลูกมาตลอดภูมิใจที่ลูกได้รับราชการเฝ้าสอนให้เป็นคนดีให้รู้จักรับผิดชอบจึงไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำได้ขนาดนี้วินาทีที่เดินเข้าไปในบ้านมันระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้วจึงเข้าไปถามลูกชายว่าทำไมเองทำเช่นนี้เองมีครอบครัวแล้วทำไมกล้าทำอย่างนี้รู้ไหมว่ามันผิดซึ่งตนก็ไม่ได้อยากทำร้ายลูกแต่นาทีนั้นอารมณ์มันพุ่งขึ้นสุดๆแล้วจึงได้ลงมือไปถึงจะรักลูกชายมากเพียงใดแต่ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและสงสารลูกสะใภ้ที่ถูกทำร้ายจิตใจมาตลอดซึ่งตนก็รู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของลูกชายและการกระทำของตนต่อหน้าพระสงฆ์ที่ทำไปด้วยความขาดสติรู้สึกผิดจึงเดินทางมาพบพระครูสมุพงษ์ยศพระยาโนเพื่อขอขมากับสิ่งที่ได้กระทำลงไปอย่างไรก็ตามแม่สามีเข้าขอขมาเจ้าอาวาสวัดท่าชัยจังหวัดชัยนาทที่ประพฤติไม่เหมาะสมในงานแต่งของลูกชายที่แอบไปแต่งงานซ้อนพร้อมเปิดใจยอมรับโมโหขาดสติถึงจะรักลูกชายมากแค่ไหนแต่ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ